ถ้ารัฐบาลมีเสถียรภาพที่นิ่ง นโยบายต่างประเทศที่ชัดสนับสนุน skill ของระดับล่างให้ได้ดี ยังเชื่อมั่นว่าการขยายเติบโตไม่ได้แพ้ สิบ ปีก่อนหน้า พอทุกระยะที่ผ่านมามันจะโดดสูงขึ้นตลอดเวลา ตัวเลขคร่าวๆผมก็คงประมาณสักเท่าหนึ่งใน สิบ ปีน่าจะเป็นไปได้
ถ้าพูดถึงธุรกิจที่ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศได้จำนวนมหาศาลรวมไปถึงช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้ในภาพใหญ่ๆนี่นะครับหนึ่งในนั้นคือธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมครับวันนี้จะชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับบริษัท Pinthong Industrial Park จำกัดมหาชนตัวย่อคือ พี ไอ เอ็น ครับเป็นหนึ่งในผู้นำนิคมอุตสาหกรรมของประเทศไทยครับทำไมนิคมอุตสาหกรรมนั้นถึงว่าเป็นธุรกิจที่เนื้อหอมมากในเวลานี้แล้ว อี อี ซี จะมีส่วนช่วยในการผลักดันทำให้ดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมเอียงพจน์จากช่องถามอีกกับอีกทุกเรื่องที่ลงทุนต้องรู้ชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ นี่คือภาพมุมสูงของนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองเป็นนิคมอุตสาหกรรมเอกชนที่สำคัญของภาคตะวันออกซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Pinthong Industrial Park จำกัดมหาชนร่วมกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญดำเนินธุรกิจมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีมีพื้นที่ที่พัฒนาแล้วกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ไร่บนทำเลยุทธศาสตร์ด้านการลงทุนของไทยภายใต้เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ครับ ปัจจุบันมีจำนวนผู้ประกอบการสะสมที่เข้ามาลงทุนจำนวนหลายร้อยรายด้วยกัน แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมชั้นแนวหน้าที่นักลงทุนต่างชาตินั้นชื่นชอบและก็เข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมากครับ
ธุรกิจหลักก็จะขายที่ดินเพื่อลูกค้าจะได้มาสร้างโรงงานอุตสาหกรรม สามารถสร้างเป็นคลังสินค้าก็ได้ด้วย พยายามเอาความต้องการเข้ามาเป็นตัวหลักในการดำเนินธุรกิจ อะไรที่จำเป็นต้องทำเกี่ยวกับธุรกิจ แล้วก็พยายามเสริมให้เขาได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
ปัจจุบันนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองมีทั้งหมด หก โครงการ โดยนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง หนึ่งถึงห้า ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี และนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง หก อยู่ในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ โดยนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง หนึ่ง ถูกจัดสรรเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเพื่อขาย และมีพื้นที่อาคารโรงงานหรือว่าคลังสินค้าให้เช่าพื้นที่รวม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ไร่ นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองแหลมฉบังหรือนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง สอง ตั้งอยู่ใกล้เคียงกัน มีพื้นที่รวม หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ไร่ส่วนนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง สาม ถูกจัดสรรเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเพื่อขาย และมีพื้นที่อาคารโรงงานคลังสินค้าให้เช่าพื้นที่รวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง สี่ มีพื้นที่รวม หกร้อยห้าสิบสี่ ไร่ และนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง ห้า ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่ ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บริเวณที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่เป็น Logistics Park นะครับ โดยใช้ชื่อว่าปิ่นทองแลนด์ครับ โครงการปิ่นทองแลนด์เป็นพื้นที่ Logistics Park เพื่อจากผู้บริหารมองเห็นศักยภาพของพื้นที่โครงการที่สามารถตอบสนองความต้องการทางด้านโลจิสติกส์ของนักลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศ จากการคมนาคมที่สะดวก โดยที่ตั้งของโครงการมีระยะทางห่างจากท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งก็เป็นท่าเรือน้ำลึกที่มีความสำคัญต่อการนำเข้าและการส่งออกของประเทศไทย ประมาณ สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตร ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา บริษัทได้ขายพื้นที่ในโครงการปิ่นทองแลนด์ทั้งหมดแล้วนะครับส่วนนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง หก นั้นอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ช่วยทำให้ Pinthong Industrial Park นั้นเติบโตได้ในอนาคต เดี๋ยวกลับมาอธิบายโครงการนี้เพิ่มเติมครับ ปัจจุบันบริษัท Pinthong Industrial Park จำกัดมหาชนมีกำไรเติบโตอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับอัตราการทำกำไรสุทธิที่สูงเพิ่มมากขึ้นครับ โดยมีรายได้ในปี สองพันสิบสาม มากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทโดยประมาณ แนวโน้มก็เติบโตดีเช่นเดียวกันครับ และเมื่อไปดูไส้ในจะเห็นว่ารายได้หลักคือการขายที่ดินที่พัฒนาแล้วในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมคิดเป็นสัดส่วนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สองคือรายได้จากการให้เช่าที่ดินพร้อมอาคารโรงงานและคลังสินค้าและเช่าที่ดินเปล่า ส่วนที่สามคือการให้บริการพื้นที่ส่วนกลางและระบบสาธารณูปโภคภายในโครงการ ส่วนรายได้อื่นเช่นเงินปันผลจากการบริหารจัดการกองทุนอสังหาริมทรัพย์ Pinthong Industrial Park มาทำความรู้จักกับธุรกิจแรกกันเลยครับหลังจากที่บริษัทซื้อที่ดินเปล่าที่มีศักยภาพตามพื้นที่ที่กำหนดเอาไว้เพื่อการอุตสาหกรรมและนำมาพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรม บริษัทจะดำเนินการออกแบบผังโครงการซึ่งประกอบไปด้วยการวางระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน เช่น ถนน ระบบระบายน้ำ ระบบน้ำประปา ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบโทรคมนาคม รวมไปถึงการวางผังพื้นที่อุตสาหกรรม พื้นที่พาณิชยกรรม และพื้นที่สีเขียว ตามข้อกำหนดของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ลักษณะก็คล้ายกับอสังหาทั่วๆไปเลยสมมติว่าขายที่ชุดหนึ่งได้สักครึ่งหนึ่งหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เริ่มมองที่จะขยายงานต่อไปนิคมอุตสาหกรรมมันเป็นก้อนใหญ่เลยว่ากันที่พันไร่หลักการก็จะเป็นอย่างนั้นได้มาแล้วเราก็ต้องมาพัฒนาเดินเรื่องเอกสารต่างๆความซับซ้อนในระบบราชการก็คงรู้ต้องใช้เวลานิคมอุตสาหกรรมใช้เวลาสองปีจากวันที่ซื้อกับวันที่ขาย
ธุรกิจที่สองคือการให้เช่าที่ดินพร้อมอาคารโรงงานและคลังสินค้าและเช่าที่ดินเปล่านิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองมีโรงงานสำเร็จรูปให้เช่าสองรูปแบบคือ หนึ่ง อาคารแบบติดกันมีขนาดพื้นที่ตั้งแต่ ห้าร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร และ สอง อาคารเดี่ยวที่มีขนาดพื้นที่ตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สามพัน ตารางเมตร ส่วนคลังสินค้าสำเร็จรูปมีขนาด หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนอกจากนี้ยังมีบริการให้เช่าโรงงานและคลังสินค้าซึ่งได้ทำการก่อสร้างตามความต้องการของคุณลูกค้าโดยเฉพาะหรือว่า Build to Suit ซึ่งสัญญาเช่าจะมีระยะเวลายาวนานกว่าสัญญาเช่าทั่วไป
การที่ลูกค้าตัดสินใจจะเช่าอาคารเนี่ยมันขึ้นที่นโยบายของเขาส่วนหนึ่งก็มาจากความเร่งร้อนเพราะเขาต้องการเร็วเพราะเขาไม่ต้องมานั่งหาผู้รับเหมาก็มีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือองค์กรที่ใหญ่ๆการตัดสินใจมาใช้เช่าเป็นค่าใช้จ่ายนะแต่ถ้าเขาตัดสินใจซื้อที่ดินไอ้นั่นหมายความเป็นการลงทุนที่ซื้อสินทรัพย์
ส่วนธุรกิจที่สามคือการให้บริการพื้นที่ส่วนกลางและระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่อยู่ภายในโครงการครับครอบคลุมระบบผลิตน้ำประปาและก็ระบบบำบัดน้ำเสีย ภายในโครงการนิคมอุตสาหกรรมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมตามข้อกำหนดของพระราชบัญญัติการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งทางบริษัทเองก็จะมีรายได้จากผู้ประกอบการที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมตามอัตราที่กำหนดเอาไว้ แล้วก็จะมีการปรับทบทวนทุกๆสามปีนะครับนอกเหนือจากนี้ครับหันมาดูกันหน่อยในมุมของคุณลูกค้ากันบ้างก็จะเห็นว่าข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือลูกค้าของปิ่นทองนั้นมีความหลากหลายมากครับ โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ หกสิบแปดจุดศูนย์เก้า ตามมาด้วยประเทศไทยซึ่งใกล้เคียงกับจีนไต้หวันและเกาหลีใต้เห็นว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ทำธุรกิจในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์รองลงไปคืออุตสาหกรรมโลหะถัดไปคือพลาสติกเครื่องจักรและเครื่องใช้ในครัวเรือนและอิเล็กทรอนิกส์ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันครับ ธรรมชาติของการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศเวลาที่เข้าไปลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยเป็นการลงทุนแบบระยะยาวเพราะว่าต้องลงทุนมหาศาลมากๆนั่นหมายความว่าเขาต้องพิจารณาหลายอย่างหลายมิติเลยนะครับและการที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองแบบเยอะๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็สอนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความมั่นใจนะแล้วก็รวมไปถึงคุณภาพนะครับที่ทางด้านของนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองมอบให้กับคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีนี่คือภาพรวมของธุรกิจนะครับชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันหน่อยครับ มีทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับเพราะในมุมของคุณลูกค้าทำเลที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมนั้นมีผลต่อต้นทุนและความสะดวกสบายในการทำธุรกิจระยะยาวเห็นว่าทุกโครงการถูกเชื่อมต่อด้วยเส้นทางคมนาคมที่สำคัญของประเทศไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทางบกทางน้ำทางรางและทางอากาศยกตัวอย่างเช่นถนนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดกรุงเทพชลบุรีทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสามหนึ่งทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเก้าหนึ่งและทางหลวงหมายเลขสามครับโครงการยังตั้งอยู่ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบังเพียง เก้า กิโลเมตรท่าเรือน้ำลึกมาบตาพุธพร้อมเชื่อมต่อด้วยรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินจากกรุงเทพสู่ชลบุรีและระยองเส้นทางรถไฟรางคู่เชื่อมเข้าสู่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังและท่าเรือน้ำลึกมาบตาพุธและถ้าจะเดินทางไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิก็มีระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร แม้ว่าทำเลที่ตั้งจะมีข้อได้เปรียบแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเราก็จะติดตามข่าวมาโดยตลอดนะครับทางฝั่งเวียดนามเนี่ยดูเหมือนจะสามารถดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างชาติได้เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในมุมของค่าแรงที่ถูกกว่าจำนวนแรงงานเนี่ยก็มีจำนวนเยอะมากๆเราต้องถามท่านผู้บริหารนะครับบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของนิคมอุตสาหกรรมในบ้านเราหรือไม่ครับ
การตัดสินใจไปลงทุนประเทศไหนมันมีหลายปัจจัยที่เป็นตัวตั้ง อย่างโรงงานจีนโรงงานหนึ่งจะมาทำรถ อี วี สักคันหนึ่งนอกจากแรงงานแล้วก็ยังตลาด เวียดนามจะดี เพราะว่าเขาอยู่ตรงโซนที่อยู่ใกล้กับทางจีน ใกล้กับทางญี่ปุ่นเกาหลี เขาเป็นความสะดวกนะ แต่ขณะเดียวกันเขาก็มีจุดอ่อน ปีหนึ่งอย่างน้อยมี ยี่สิบ ลูกของไต้ฝุ่นที่จะเข้า แล้วคนของเขาเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างคนไทย ฉะนั้นการที่จะสอนเขาเอ่ยอะไรเอ่ยในการ transform ต่างๆ ผมเชื่อว่าคนไทยกลับง่ายกว่า ถ้าพูดถึงในเอเชียด้วยกัน มีแค่เมืองไทยประเทศเดียว ต่างชาติซื้อที่ดินได้ในนิคมอุตสาหกรรม ทั้งจีน ทั้งญี่ปุ่น ทั้งเกาหลี ทั้งฮ่องกง ทั้งเวียดนาม สัญญาเช่าทั้งนั้น แม้แต่พม่าก็ยังต้องสัญญาเช่า ถ้าจะแข่งจริงๆ ก็อยู่ที่รัฐบาลไทยกล้าที่จะเพิ่มทักษะคนงานระดับล่างได้ไหม
ไม่ใช่แค่นี้นะครับ การที่รัฐบาลตอนนี้ปักธงแล้วล่ะครับว่าให้พื้นที่ อี อี ซี นั้นเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการช่วยยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ตัวนี้ก็เลยทำให้มีมาตรการออกมาเยอะแยะมากมายในการสร้างแรงจูงใจให้นักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้ามาลงทุนในพื้นที่นี้ครับ ทั้งมาตรการจากภาครัฐ Eastern Economic Corridor หรือ อี อี ซี และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ เช่น การยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ห้าถึงสิบ ปี เพื่อรองรับการลงทุนอุตสาหกรรมการพัฒนาคลัสเตอร์ ในกิจกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยในระยะยาวครับ ด้วยประสบการณ์ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาก็เลยทำให้ทางฝั่งของปิ่นทองนั้นเข้าใจความต้องการของคุณลูกค้า ซึ่งเขาก็คิดรอบด้านเลยนะครับ ทั้งในมุมของโครงสร้างพื้นฐานในมุมของสิ่งอำนวยความสะดวก และการบริหารความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วยครับ ยกตัวอย่างสถานที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความสูงกว่า ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล และมีสถานีดับเพลิงภายในนิคมอุตสาหกรรม ยังมีระบบน้ำประปา ระบบบำบัดน้ำเสีย รับน้ำดินจาก East Water และก็ระบบไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพเป็นต้นครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักร้านอาหารห้องจัดเลี้ยงศูนย์อาหาร และฟิตเนส รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆนิคมอุตสาหกรรม ทั้งสนามกอล์ฟ ศูนย์การค้า โรงพยาบาล โรงเรียนนานาชาติ มหาวิทยาลัย และสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อสร้างความสมดุลของชีวิตและการทำงาน และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ประกอบกิจการ และพนักงานในนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองครับโดยภายในโครงการจะมีสำนักงานและเจ้าหน้าที่ของการนิคมอุตสาหกรรม ให้บริการที่เกี่ยวข้องแบบ one stop service มาที่นี่ที่เดียวจบเลยนะครับ เช่น การขอใบอนุญาตก่อสร้าง การขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการทั้งไทยและต่างประเทศ
สิ่งหนึ่งที่ทางนิคมปิ่นทองที่เราพยายามทำก็คือเราจะมีฮอตไลน์กับลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแล ก็คือพยายามช่วยเหลือความขณะที่เขาเดือดร้อนว่างั้นเถอะ แล้วเรามีแผนกหนึ่งเป็นลูกค้าสัมพันธ์ ก็พยายามเข้าถึงลูกค้าให้ได้ ฉะนั้นปัญหาของลูกค้าเรามักจะมีโอกาสจะช่วยเหลือ แล้วก็จะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างไว อย่างวันนี้เองเราก็มีจัดตั้งเป็นคณะ เราเรียกว่าสโมสรของลูกบ้าน เขายังเป็นประชุมทุกเดือน โรงงานที่มีเกินร้อยคนต้องมีเจ้าหน้าที่จปประจำนะ เกินกว่าห้าร้อยคนต้องมีหมอมาเยี่ยมเยียนนะ บางทีก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยรัฐที่มาเกี่ยวข้อง แล้วก็จะจัดการประชุมจัดการสัมมนา แล้วก็เชิญเข้ามาฟัง นั่นก็เป็นตัวหนึ่งที่เราก็มักจะทำเป็นบ่อยๆ
แต่ธรรมชาติของการทำธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมลำพังเพียงแค่คาดหวังนะครับว่าจะมีรายได้จากการขายที่ดินเข้ามาก็อาจจะทำให้ผลประกอบการนั้นมีความไม่แน่นอนบางปีอาจจะดีไปเลยนะครับบางปีก็อาจจะลดฮวบฮาบลงไปในมุมของนักลงทุนเองก็อาจจะไม่สบายใจนั่นเลยเป็นที่มานะครับข้อสังเกตของการปรับกลยุทธ์รูปแบบของการทำธุรกิจหันมาเน้นรายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นครับจะเห็นว่าในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด บริษัทนั้นมีรายได้จากการให้เช่าและบริการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทโดยประมาณก่อนที่จะเพิ่มขึ้นมากลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาทโดยประมาณในปี สองพันสิบสาม เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นรายได้ที่สม่ำเสมอด้วยครับ
ก่อนหน้านั้นเราทำได้ค่อนข้างดีแต่หลังจากที่เราตัดอาคารเช่ามาเข้ากับกองทุนแล้วรายได้ตัวนี้ก็จะหายไปแล้วก็พยายามจะสร้างใหม่ระยะยาวเข้าใจว่าจะประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนโดยเฉพาะเรื่องโรงไฟฟ้าต้องลงทุนก้อนใหญ่ถ้าผู้ถือหุ้นสนับสนุนก็คงจะเป็นไปได้
นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองยังมีโอกาสเติบโตที่สูงมากๆ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่านักทุนต่างประเทศก็ลงทุนในประเทศไทยมานานมากๆแล้ว เพราะฉะนั้น supply chain นะครับกระบวนการผลิตทั้งหมดนั้นก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงมากๆดังนั้นการที่จะตัดสินใจว่าจะย้ายฐานออกไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับและยังมีโอกาสได้รับอานิสงส์จากปัจจัยภายนอก เช่นความขัดแย้งสงครามการค้าระหว่างประเทศมหาอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน ซึ่งทำให้นักลงทุนจีน หรือนักลงทุนต่างชาติที่ลงทุนในจีน ก็ต้องการกระจายความเสี่ยง ซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ อีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญคือวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่จะทำให้หลายธุรกิจชะลอไปบ้างครับ แต่ว่า Pinthong Industrial Park ก็ได้เข้าไปช่วยลูกค้าในด้านต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการได้ดีเลยทีเดียวครับ
ที่ผ่านมาเราเองมีลูกค้าทั้งญี่ปุ่นส่วนใหญ่ฉะนั้นกระเทือนเลยไม่ค่อยเยอะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการทำกำไรเขายากขึ้นขยายตัวลำบากแน่ๆแต่ขณะเดียวกันสาขาที่อยู่เมืองไทยค่อนข้างประสบผลได้ดีเมื่อลูกค้ามาด้วยตัวเองไม่ได้ก็เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องระบบน้ำระบบไฟต่างๆที่จำเป็นเราสามารถส่งเป็นข้อมูลให้เขารวมทั้งลักษณะพื้นที่ข้างเคียงเอ่ยอะไรเอ่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีใหม่เอาโดรนมาบินเอาเป็นค่าระดับให้เขาเรียนรู้ภาษาแล้วก็เอาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับภาษาแปลให้เขาได้เกิดความเข้าใจเป็นตัวที่เสริมให้ช่องว่างที่มี
สิ่งที่สะท้อนความต้องการที่จะเข้ามาลงทุนของต่างชาติได้คือตัวเลขสถิติจาก บี โอ ไอ ครับที่มีการขอสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่ก็ยังไม่ได้มาซื้อที่ดินนะครับ นั่นแปลว่าเป็นโอกาสของผู้ประกอบการในอนาคตอันใกล้นี้ครับ และถ้าประเทศไทยสามารถเดินหน้าเปิดประเทศได้จริงโดยที่โควิด สิบเก้า ไม่กลับมาแพร่ระบาดอย่างรุนแรงเหมือนช่วงที่ผ่านมา ก็เชื่อนะครับว่าน่าจะมี pent up demand นะครับหรือว่าความต้องการทั้งการเช่าหรือว่าการซื้อที่ดินที่เพิ่มขึ้นที่มันอัดอั้นมาตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมา นั่นก็จะเป็นโอกาสในการเติบโต นั่นคือปัจจัยภายนอกนะครับหันมาดูปัจจัยภายในทางฝั่งของบริษัท Pinthong Industrial Park จำกัดมหาชนก็เข้าใจดีนะครับว่าณเวลานี้เป็นจังหวะของการที่จะต้องเข้าไปลงทุนและต่อยอดโอกาสในการเติบโต ก็เลยเตรียมระดมทุนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งอานิสงส์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้สถานะทางการเงินนั้นมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการใช้เงินดังต่อไปนี้ เช่น ขยายธุรกิจในโครงการพื้นที่โลจิสติกส์หรือโลจิสติกส์พาร์คแห่งใหม่ ชำระคืนเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงิน และใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ
แผนต่อไปที่จะทำพวกโรงไฟฟ้าแล้วก็ปรับปรุงสมรรถนะของนิคมอุตสาหกรรมให้มันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ครั้งนี้ก็เพื่อจะขยายงานต่อไปโดยเฉพาะทางโลจิสติกพาร์คที่ดินชุดนี้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนหมายเลขเจ็ดมอเตอร์เวย์จากเหนือลงใต้ทอดผ่านสามจังหวัดที่เป็นอยู่ใน อี อี ซี ก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองฉะนั้นจะเป็นตัวเสริมในการขยายตัว อี อี ซี ได้อย่างดีที่สุดมันสามารถส่งต่อไปที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือทั้งทางทิศเหนือรวมทั้งไปแตะเส้นหมายเลขสิบสองระหว่าง East West Corridor ได้ดีซึ่งจีนเองก็พยายามจะวางเส้น One Belt One Road ถ้าทุกอย่างราบรื่นก็จะเป็นโอกาสที่จะดีมากๆ
ซึ่งจะทำให้มีโอกาสในการเติบโตไปพร้อมกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นการซื้อสินค้าทางออนไลน์ ซึ่งพอเราหันมาซื้อสินค้าทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ความต้องการคลังสินค้าและการขนส่งก็มีแนวโน้มเติบโตสูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้มีโอกาสไปต่อได้นะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ยังมีหนึ่งโครงการที่จะช่วยสร้างโอกาสในการเติบโตให้กับทางฝั่งของปิ่นทองได้ คือโครงการนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองหกครับ พื้นที่โครงการประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ไร่ที่จังหวัดระยองภายใต้แนวความคิด Eco Industrial Town หรือว่านิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีพื้นที่สีเขียวในโครงการเพิ่มมากขึ้น สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐที่ผลักดันพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี รองรับการลงทุนอุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในกระบวนการผลิตเป็นหลัก ซึ่งปัจจุบันอยู่ในระหว่างการพัฒนาโครงการเฟสที่หนึ่ง และคาดว่าจะเริ่มการขายพื้นที่โครงการได้ตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ของปีนี้เป็นต้นไปนะครับ และจะช่วยสร้างการเติบโตให้กับบริษัทได้ในระยะยาว
จากนี้ไปอีกสิบปีถ้ารัฐบาลมีเสถียรภาพที่นิ่งนโยบายต่างประเทศที่ชัดสนับสนุน skill ของระดับล่างให้ได้ดียังเชื่อมั่นว่าการขยายเติบโตไม่ได้แพ้สิบปีก่อนหน้าจากเรายี่สิบห้าปีที่ผ่านมาแล้วก็มองทุกระยะห้าปีห้าปีเป็นช่วงๆเราเชื่อว่าจากนี้ไปอีกสักสิบปีพอทุกระยะที่ผ่านมามันจะโดดสูงขึ้นตลอดเวลาตัวเลขคร่าวๆผมก็คงจะประมาณสักเท่าหนึ่งในสิบปีน่าจะเป็นไปได้
เอาใจช่วยครับให้บริษัท Pinthong Industrial Park จำกัดมหาชนประสบความสำเร็จครับ เพราะความสำเร็จของเขาจะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยจำนวนมหาศาลเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศก็จะไหลเข้ามาในบ้านเราอีกเยอะเศรษฐกิจไทยก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ แต่ถ้าเป็นในมุมของการลงทุนแน่นอนครับทุกอย่างมีความเสี่ยงต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนการตัดสินใจในการลงทุนเบื้องต้นก็ไปอ่านที่หนังสือชี้ชวนเพิ่มเติมได้และนี่ครับคือทั้งหมดที่นำมาเล่าแล้วก็มาวิเคราะห์ให้กับทุกท่านฟัง ผมมีบรรพตจากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ